เฮ้ย มึงเสียกูแล้ว <laughs> กูบอกแล้ว
สีเลยว่ะ
วันนี้มีคนไม่รับค่าแรงนะครับ ไอ้ขวดนะครับ
ดูนะครับ
ครับผม
โอ้โห ดูข้างในครับ โอ้โห ดูดวงไข่ครับ พวงไข่นะครับ เหลืองอุ้ยหุย
เดี๋ยว อ้าว สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เห็นเขาทำก็ลองทำตามเขาดูเนี่ย ไก่อบปีบสูตรใหม่ ไม่รู้ บอกอยากกินไก่อบฟาง มันฟางเอามากองไว้จนเน่าหมดแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
มัน
เอาไก่อบปีบนี่แหละ เอา
ครับ ที่จะได้แหบนะครับนี่
ครับ
ต่อเลยนะครับ
ครับ
ไม่ต่อครับ
กูว่ามันจะล่ม หม้อมันจะล่มว่ะ
ว่าไง เดี๋ยว เดี๋ยว สังกะสีเขาไม่แหบนะ
เฮ้ย มึงก็ช่วยมันจับดิ มึงเข็นน่ะ
เฮ้ย เอาอะไรกันไปดีวะ
เรื่องกินเรื่องอยู่ใครจะสู้ข้า
ลมเขาอะ
เรื่องไร่เรื่องนาข้าจะสู้ใคร
ได้ดูเอานะครับ
อันนี้นะครับ ไอ้คิมรอแดก โอ้โห ไม่เตรียมให้เรียบร้อยก่อนนะ โอ้โห ไม่มีความพร้อมเลยอ่ะ
โอ้โห รูมันฟิตจังเลยครับ ยัดไม่เข้าเลยครับตอนนี้
เอาลวดไหม เอาลวดไหม
ตายห่าแล้ว
ไม่พร้อมกันเลยเนี่ย
ตายห่าแล้ว
ตอก มาตอกไหมเนี่ย มาตอกไหมเนี่ย
เกมนะครับพี่เนาะ
โอ้ นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยว
ต้องให้ช่างทำ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
วันนี้ทีมงานเสร็จงานเร็วนะครับ ก็จัดเมนูเด็ดสักหน่อย
ก็เก็บนอน แน่นอนเป็นคนหนึ่งแล้ว
แกเอ้ย ยัดไม่ได้อีก เอาหูตันอีกเหรอ
โอ้ย พวกมึง ชีวิตพวกมึงคืออาภัพแต่วะ หูตันแบบไหม
อย่าทุนพี่พี่นะ
มึงก็กดไปดิ
รอดนี่ ใจเย็นนะ ไอ้นี่ทำอะไรเหมือนกัน
มึงเอาลวดอันนั้นนะ ลวดที่มัดลวด
ไหน อะไรแกว่าอะไรเสืออยู่นะ
ไอ้เดียว มึงเอาเสื่อมันไปไหน
เสียน้องคุก เสียน้องคุก
อีกชั่วโมงหนึ่งครับ ได้กิน แรกละผมน่ะเตรียมฟางไว้เนาะเดี๋ยวผมไปดูฟางเด้อเตรียมไว้ตั้งนานแหละ ฟางอยู่ไหนวะ เตรียมฟางไว้แต่ เนี่ย เอาจนฟางมันเน่าจนมันผุมันอ่ะเพิ่งได้ไก่ก็ปีบ ก็เลยว่าไปดูมาสูตรใหม่ที่เขาทำ ก็จะลองทำดูเนาะ ว่ามันจะอร่อยไหม
ไปถ่ายอีกกูนึงอยู่ไหน
อ่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ
ตอนสุกนะครับ
ตอนนี้รอไปก่อน
รอดู
ครับผม
ตอนที่สองนะครับตอนต่อไป
อ่ะได้เวลาแล้วครับ เรามาดูกันว่ามันสุกหรือไม่ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกลัวเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง เดึงมันต้องมีสักขีพยานหลายคน
เออรู้ก่อน
เป็นที่มีใครวะ
มีแล้วเขาเล่นได้เสียกันนะครับ
เดี๋ยว
เอาดึงเพราะเอ้ยอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเขาหาว่าโกง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาดิ
เฮ้ยมึง ห้ามตะแคงดูดิฮะ มึงเอามึงลินฟังก่อนก็ได้อ่ะ มึงดูไก่แล้วมึงดูไฮโลเนี่ยกูอยากรู้จริงๆว่ะ
เรียบร้อยครับไก่ล้ม
เฮ้ยอย่าให้ล่มดิ
นิ่งๆนะมันนักกินทั้งเรื่อง
มือนิ่งๆลินมึงจะลินทำไมเนี่ย เฮ้ย มึงเสียกูแล้ว กูบอกแล้ว
สีเลยว่ะ
วันนี้มีคนไม่รับค่าแรงนะครับ
เรียกพี่มาดู
เฮ้ยมันซุกไหมเนี่ย
ซุก จอดเลย ตาขาโคตรซุกยังไงกับซุก
ไหนขาตรงไหนมันหด
นี่ไง
เออ
มันหน่อ
มันหน่อโอ้โหเชฟดิว
กลัวยางไปยางมาเหยียบจกดี ตายไปเด็ก
วันนี้มีคนไม่รับค่าแรงนะครับ
เอาถาดมาแน่ถาดอยู่หลังบ้านไหม
อย่าพึ่งถ้ามึงยกไปมันก็โคกมันหรอวะต้องมีคนจับนี่ดิ
ไม่ผมทำเป็น
ทำเป็นเนี่ยกูเห็น
ถาดหลังบ้านไหมนะ
กูเห็นโละหกหลายว่าหลายลายแล้ว
บอ มาเลยพี่มาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ถาดเดี๋ยว ไหนกูเดี๋ยวกูได้บ้านกูไหม
อ่า
มาเบิ้ง
ใครว่ามึง ใครว่าสักอย่าง อย่าเพิ่งสุก
ไก่
อันนี้ของใครวะเนี่ย
ซับ
สุกแล้ว วันนี้มีคนเสียเฮ้ยเดี๋ยว
จัดไปเลย
จัดไป
กูบอกมึงแล้วมึงเชื่อกูอ่ะ
มันควรบ่มันควรบ่
มันควันบอมันควันบอ
กับถามว่าควรบ่มันควรบ่มันอยู่เลย
เอ้ย
เอาเขียงมาด้วยดิมีดมาด้วยดิ
ใจอยากใช้ไปอีกจังหน่อยเลยให้มันหลบให้มันหลบอู้ ข้างๆ
อ่ะเดี๋ยว แต่ต้มน่ะหมดไปหลายถ้วยแล้ว
ตอนนี้วิธีถอดออกจากขวดนะครับ
ถอดออกจากขวดนะครับ
ดูนะครับ
ครับผมโอ้โห
โอ้โหดูข้างในครับโอ้โหดูดวงไข่ครับพวงไข่ครับ เหลืองอุ้ยหุย
แน่นอนว่ะ เอาขวดไอ้ปอนเอาขวดออกเนี่ยต่อไปเราจะทำน้ำจิ้มเนาะ
ตอนนี้
มึงเทพิษแก้วเทใส่แก้วนะ
ตอนนี้ตำน้ำจิ้มยังไม่รู้นะครับ ดูครับข้างหลังครับ
เฮ้ยอันนี้มันไม่สุกว่ะไหนกูดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุกไหมเนี่ย
ผมรู้อยู่
นึงเอาถ้วยมาด้วย หามองเขาได้ทีนี่ แล้วเอาถ้วยข้างหลังมา
อ่ะ
เอา
โอเคครับเดี๋ยวรับประทานก่อนนะแล้วพบกันใหม่ วันนี้ได้กินไก่ฟรีแล้ว
ไม่ใช่ตอนจบไหม
ฮะ มีตอนจบแล้ว
ครับเนี่ยตอนนี้ตอนจบครับ
ยังมีเป็ดหนึ่งครับหนึ่งตัวเป็ดหนึ่งตัวไปจับเอาเองครับ
เป็ดหนึ่งตัว
ครับไปจับเองเลยครับ
ถอน ขนแล้วจะไปเลี้ยงต่อเหรอ
ไป
ไปสู้ยังไง
ยังไม่ถอนขนครับไปจับเอาเอง
นะครับ
คันอ่ะ
ครับไปแห่วาง
คุณ
คัน
รู้สึกยังไงครับคุณวิทยา
คันครับเป็นผื่นครับ
ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยครับ
ตอนที่ว่าคุณจะเล่น
ผื่นขึ้น
เป็นคุณทำไมคุณเป็นผื่นนะครับ
ผมรู้สึกว่าผมไม่ติดโควิดแล้ว
โอ้โหตายแล้ว เฮ้ยแก้วกูหายว่ะ
จะได้ตังค์ดีๆอยู่แล้วก็ไม่เอา
ไหน
ไม่เราแฟร์ไง
ไม่ถ้าเกิดใส่
เอามือ
ถ้ารอให้มันมดถุงนั่นน่ะยิ่งพอดีนะ
มันจะพอดีมากเลยนะ
นี่คนนี้ ไงพี่
จะจำไว้จะจำไว้
นี่ก็สุกแล้ว นี่ก็สุกแล้วไอ้บอ
เฮ้ยมันหลายสูตรหลายสูตร
ลิ้นเราไม่ลิ้นเข้มหรอวะ
อ่ะ
อะไร
เดี๋ยว
บ้านใจ
ป๋าดิวจะเจือนให้ดูนะครับ
ลิ้นไหนมันเหมือนเมื่อคืนนี่ไหม
มันต้อง
ไปไหนครับ
ไม่ต้องฉีกกินเหมือนหนังจีนนะกลัว
ไม่
ได้เป็นไรพี่
เดี๋ยวมันจะแย่งกันครับฉีกไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เพราะว่ามันของอร่อยมันไม่เยอะครับ
เฮ้ยแบะ แล้วเอาจานมาแบ่งไว้ให้พี่นนท์นะ
ทำไมล่ะ
น่องอ่ะ
เมียกูเฮ้ยเมียมึงกูหยอกกันเป็นไรล่ะ
เออ
แกอยากกินตั้งนานแล้ว
เจ้าบิน
แยกตอนมุม
ไหน
สนุกแล้ว
เจ้าว่าปีใหม่ดิ
ไหนเอามาดูดิเอาปีกมาให้กูดูดิมันใหม่ไหม
นี่
อย่าชี้
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไม่ไหม้หรอก
ไม่น้อยนึง
ไม่
น้อยนึงไม่
ลองเดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าโอเค
เนี่ยหัวปีกไป
เฮ้ย ออมมึงโห
โอ้มึงเข้าข้างพ่อมึงจริงๆเลยนะ
กลับไปด้วย
เพราะว่า
เฮ้ยเอาจานมาแบ่งให้พี่นนท์ดิ
กลับบ้านก่อนครับ
เอาน้องก็ปีกแบ่งไปนู่นเลย
กลับบ้านด้วย
โอ้
ต่อไปหาเมีย
เฮ้ยเมียซื้อเค้กแล้ว
เฮ้ย
อร่อยว่ะ
เอาแมวจานมาใส่ น้องก็ปีกให้พี่นนท์
โอ้นี่หมาน้องหมาว่ะอ้าวพี่เท่าไหร่
โอเคครับ
โอ้ฝากให้
ขออนุญาต รับประทานก่อน เนี่ย
ผมบอกพี่แล้วมันไม่ไหม้ไม่ไหม้เถียงอะไรเขา
ผมบอกแล้วมันต้องมีคนไม่ได้รับค่าแรงแล้ววันเนี่ย
มันไม่ควรมันควร
แล้วพบกันใหม่ครับ